สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่แป้งมี map Roblox แปลกๆนี่ก็คือปอนปอนนั่นเอง
เย้
ซึ่งในครั้งนี้นะคะ พวกเราเนี่ยจะบุกเข้าไปในโรงงานผลิตของเล่นค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าในนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เพราะว่าไม่มีพนักงานอยู่ในบริษัทนี้เลย และแถมบางคนเนี่ยก็ว่ากันว่าในลิฟต์ของโรงงานมีอะไรแปลกๆ น่าจะเกิดเรื่องสยองขวัญแน่ๆ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะแอบบุกเข้าไปในตอนกลางดึก มาดูกันสิว่าพวกเราจะเจออะไรแปลกๆไหม และจะแอบเอาของเล่นกลับมาได้กี่ชิ้น
นี่นายกลับไปเพื่อขโมยเลยนะเนี่ย
ขโมยก็เหรอ
อ้าวแน่นอนก็ฉันน่ะอยากได้ของเล่นนี่พวกนายดูรูปภาพบนกระดานนั่นสิแต่ละตัวเนี่ยหน้าตาน่ารักทั้งนั้นเลยนะอย่างกับมนุษย์ต่างดาวอะ
โอ้น่ารักดี เออใช
รักจ่ริงมันทำหน้าทุบตุ๊บป่องด้วย
ใช่ฉันอยากได้ตัวที่แบบว่ามันเหมือนเอเลี่ยนนะสีเขียวอะน่ารักจังเลย
อยากได้ลายเสือ
แต่ฉันสีชมพ
เออู
ลายเสือ
นี่งั้นพวกนายเอาตัวอื่นไปเลยตัวอื่นฉันไม่เอา
ไปปะ
งั้นเดี๋ยวพวกเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะไปเล
วิ
ยนี่ทุกคน
อะไร
เราเข้ามาข้างในได้แล้ววู
ไงวะ
อุ้ย
เฮ้ย
แล้
้
สบาย
วคือพวกนายแอบเข้ามาแบบนี้เดี๋ยวก็โดนตำรวจจับหรอก
โอ้ยจุ๊บแจงก็ขี้กลัวไปได้ เธอไม่อยากรู้เหรอว่าไอ้เสียงกรีดร้องในโรงงานผลิตของเล่นนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ใช่
โอ้ยมันอาจจะมีคนิโดนเหยียบเท้าก็ได้นะไปใส่ใจอะไรอ่ะ
นั่นน่ะส โอ้ยแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่เคยเป็นโรงเรียนอนุบาลมาก่อน แล้วเขาก็ได้ทำของเล่นแปลกๆมาแจกเด็กๆด้วย ที่สำคัญนะของเล่นพวกนั้นเนี่ยดันถูกลืมอยู่ในโรงงานนี้ เราก็เลยต้องไปเอายังไงล่ะ
<gasps> อ๋อ นี่คือเหตุผลที่นายเข้ามาก็คือไม่ได้อยากพิสูจน์หรืออะไรแค่อยากมาขโมยของ
อุ้ย
อ๋อใช่แล้วล่ะ <chuckles> เรื่องพิสูจน์เป็นเรื่องรอง
ให้ไปขายไปขาย
ใครก็อยากได้ของเล่นนะนะ
<giggles> ว่าแต่สถานที่แห่งนี้เนี่ยคล้ายๆกับอนุบาลบานบานเลยนะเนี่ยทุกคนดูดิ
อ้าวอัน
ใช่ แต่ไม่ใช่บันๆนี้เป็นปอน
นี้อนุบาลปอนปอน
เราหาทางแบบว่าออกไปทางข้างหลังดีกว่าเพื่อที่จะเข้าไปสู่ห้องผลิตของเล่นอะนะมาทุกคน
ตรงนี้มี
ได้
คันโยกทุกคน
ไหนไหนไหน
โยกเลยไหม
อุ๊ยเดี๋ยวฉันเกาแป๊บยกยกยก
น้ำคนละคันโยก
อ๋อเหรอโทษที
อุ้ย
โอ้ย
ยกได้ไหมอะ
โยกแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โยกมัน
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มีเสียงอะไรอะ
ที่ไหนอะ
เฮ้ยประตูเปิด
ว้าว ดูเหมือนว่าจะมีใครบุกเข้ามาในที่นี่แล้วสินะ และพวกนายก็ดันเจอที่เปิดคันโยกสำหรับประตูลับซะด้วย เฮ้ยนั่นเสียงใครอะ
โอ้โหมันวางอย่างนั้นเลย
เหมือนมีใครบางคนควบคุมที่นี่อยู่อย่างนั้นน่ะ
เสียงน่ากลัวด้วยนะน่ะ
ฉันว่าน่าจะเป็นแค่เสียงของการ์ดที่แบบว่าเขาบันทึกไว้อะนะ แต่ว่ามันดันเหมาะเจาะกับที่เราไอ้นี่พอดีเลย ฉันว่าเราแอบเข้าไปในนี้ดีกว่า อุ๊ย
เอาปะ
ทุกคน ทางในท่อตรงนี้เนี่ยมันยาวมากเลย
ว่าไง
เอ้ย
โอ้มัน
เราไปทางไหนอะ
อุ๊ย
แคบมากเลย
จะเจอของแปลกๆเข้าให้ด้วย
เจออะไรเออ
เดี๋ยวนะอ้า
อะไร
มันขยับได้
อะไรอะ
อะไรอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันขยับได้อ่ะ
อะไรวะนี่ อะไรโคมคามอ่ะ
พวกนายจำไอ้ตัวละครที่พวกเราเห็นเหมือนคล้ายๆต้นไม้นั่นได้หรือเปล่า
จำ
ฉัน
อ่าฮะ
ได้
ว่าเผลอๆไอ้ตัวนั้นน่า จะเป็นตัวนี้ก็ได้นะ
เออฉันบอกแล้วไงว่ามันมีอาถรรพ์
โอ้
เฮ้ยฉันเจอ เหมือนเป็นห้องกล่องว้าว
เจออะไรอะ
โอ้มีคันโยก
คันโยก
อ่ะโยกดิ
โยกอีกแล้วเหรอ
ฮึบ เฮ้ยเอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรไหมทุกคน
ประตูไหนเปิดอะ
ได้ยินแต่ไม่รู้
ตรงไหนอ่ะ
ประตูถูกเปิด
ว่าตรงไหน
Now head back and get a ladder in the storage room to reach the main door button to get out.
ออก เฮ้ย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นคันโยกไว้สำหรับหาทางออกไปข้างนอกนะเนี่ย
อะฮะ
เราต้องหาก่อนว่าประตูไหนสามารถที่จะเปิดได้บ้างเผลอๆอาจจะเป็นประตูฝั่งตรงข้ามกับที่เราเข้ามาก็ได้นะงั้นพวกเราตอนนี้เราจะกลับไปที่ทางเดิมเพื่อดูว่าประตูถูกเปิดออกหรือยัง
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย
ฉันคิดว่าน่าจะเอ้ยจริงด้วยจริงด้วย
ประตูไหน
เมื่อกี้พวกนายเปิดอะประตูฝั่งตรงข้ามเปิด
ว้าว อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
โอ
แล้ว
้
ว้าวโอ้
Nice job. You found the ladder.
เฮ้ ถ้าพวก
Now, be careful not to lose it.
นายอยากจะออกไปที่นี่มันมีเพียงแค่ทางเดียวนั่นก็คือใช้บันไดนั่นซะ เฮ้บันไดเนี่ยเหรอ พวกนายเก็บบันไดกันมาได้ไหมอะ
เก็บแล้ว
เก็บได้แล้ว
โอเค ถ้าอย่างนั้นเราจะลองเอาบันไดนี้ไปใช้กับอะไรสักอย่างดูแล้วกันอย่างเช่น โอ้
เฮ้ยเฮ้ยปุ่มเนี่ย
ห้องอาหารยังไงล่ะทุกคนหรือว่าเราใช้บันไดต่อตัวขึ้นไป
ได้ไหมอ่ะ
เพื่อที่จะกดปุ่มเหรอเอ้ยกดได้กดได้ทุกคนลอง พี่ไม้ลองดู
เอา อ่ะ
เออ
อุ้ยเปิดได้จริงด้วย
สุดยอด
ว้าว
วู้ฮู
อุ้ย
้
ว้าว
ทำไมปุ่มมันอ๋อ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ขู่ตกใจใครวางบันไดหน้าฉันเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มันมีตัวอะไรไม่รู้แล้วฉันก็ตกใจฉันก็เลยวางบันได
มันหน้าตาเป็นยังไงหรอ
ไม่รู้เห็นแวบๆอ่ะ
มันเป็นกลมๆฟันแหลมๆเหมือนตัวดูด
นี่มันตัวอะไรอ่ะ
ลูกตาคุง
เอาก็เป็นมาสคอตตัวที่เป็นลูกตาไงผู้นายจำได้เปล่า
เราเล่นกับเขาได้ไหมอะ
Here,
น่ารักจะ ตา
let me go ahead and turn on the lights for you.
ย อยู่เอ้ย
ว้าย
โอ้ยเอาเอออีอ่ะโอ้ยมี
ทำไมอยู่ดีๆมันเขาเปิดไฟขึ้นมาเลย
มันไม่รู้อ่ะน่าจะอยู่ในห้องนี้นะฉันว่า
อืม อืม
นั่นน่ะสิแต่ห้องนี้เนี่ยดูน่ารักชะมัดเลยตัวลูกตาก็ดูเป็นมิตรเป็นมิตรกับพวกเรามาก
เป็นมิตรมาก
มิดไหนเนี่ยมิดไหน
เหรอ
ใช
มิดไหน่
มิจฉาช
เฮ้ยฉันเห็นีมีปุ่นอยู่ข้างบนตรงนู้น
พ ว้าย พวกนายเห็นไหม
ให้โยนบันได
ให้โยนบันไดลงไปข้างล่างน่ะ
ฉันเอง นายต่อให้หน่อยดิบันไดอะ
เรามีประสบการณ์จากแมปบันไดแล้ว
นึง
บันไดฉันมันหล่นไปแล้วฉันต้องลงไปเก็บด้วยเนี่ยปะโถเอ้ย
ฉันไม่ได้เก็บบันไดมาดิ
ลงไป
เอาจุ๊บแจงภาระลูกหลานนะเนี่ย
มันโดดก็ไม่ได้
เอาดัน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  ฮึบ
ฮึบ
เอาฉันดันให้
เฮ้ยดี
อ่า
ฉันดันให้
มาก
เฮ้ยอย่าดันอย่าดันกัน
โอเค เฮ้ยอย่าดันกันอย่าดันกัน
หรือว่ามันยากไปว่าตะกิดฝั่งนู้นเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่
ได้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 
ได้
อู้เราไหวเราไหวเฮ้ยระวังระวังระวัง
แป๊บหนึ่งนะ
เอ้ยยังไงนี่ยังไงนี่เอาถอยถอยถอย
ระวังระวัง
ขึ้นไปขึ้นไปทีละคนค่อยๆพี่กิดดัน
ดันดันเออเออ
ไป
ดันดันไว้อยู่ดันไว้อยู่
พวกนายอย่าปีนกันแรงดิมันจะตก บ้าบอจริงเชียว
นึกถึงไอ้
นี่พวกนายนี่ไม่มีฝีมือเลยนะเนี่ยต้องให้ฉันมาแบบ มาช่วยเสมอเลยอะ
เอสมอ
ไง เฮ้ย
แล้วพี่กิตเบียดเจทำไมอ่ะ
เอ้า
เอา
อะไรวะ
พี่กินเบียดทำไม
ฉันไปละ
A few moments later.
เปิดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ
พี่กิต เอ้ยเมื่อกี้พวกนายเห็นอย่างนี้ฉันเห็นเปล่าอะ
อะไรอ่ะ
ฉันเห็นไฟแดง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 
ไฟแดงๆอ่ะ
ฉันเห็นไอ้ตัวที่เป็นลูกตามันมี
Go ahead and start
ฟันน่ะ
The door should be open.
ฮะ
เออมันมีฟันมันมีฟัน
อยู่ไหนเมื่อกี้
ระวังล่ะงานปาร์ตี้กำลังจะเริ่มแล้วแต่ดูเหมือนว่าพวกลูกตามันหิวน่าดูเชียว เฮ้ย ฉันจะไม่อยู่แล้วห้องเนี้ยพวกนายไม่เห็นเหรอมันมีฟันออกมาอย่างกับฟันปลอมน่ะ
ไม่ทันเห็นเลย
รู้แล้วไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว คันโยกที่พี่กิจเปิดไปเมื่อกี้มันเปิดห้องนี้
อะไรอะ เอาเหรอไม่ได้เปิดห้องโน้นเหรอ
เฮ้ยห้องลับยักษ์
เออมันเปิดห้องตรงนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันมืดมากเลยอ่ะ
โอ้ยใหญ่อ่ะ
ทุกคนอย่าลืมเปิดไฟด้วยนะให้ตายเถอะ
โอ้
ห้องนี้เนี่ยมันเป็นห้องอะไรกัน ดูเหมือนว่าด้านบนนั้นจะเป็นประตูทางออกเหรอ
โอ้โห
เขาเรียกว่าโรงเรียน obby
You've entered Barnard's pit, thus limiting it.
โอ้โห
You need to
ไหน
ฉัน
get out of there
นายบอก
ว่า
now.
ฉันไม่ น่าจะต่อตัวขึ้นไปได้หรอกนะ
Use your ladder.
อ้าว
เฮ้ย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 อะไรอะ
อะไรอะ เฮ้ย
ฉัน
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
บอกแล้วว่างานปาร์ตี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้น และเจ้าตัวบ้านี่ดูเหมือนว่ามันจะหิวมากซะด้วย
จิ๊บล่ะ
เอา
ให้ตายเธอต่อบันไดแล้วพี่ไม้อะ
ไม่ใช่
โอ้ย
แล้วพวกนายจะดันฉันทำไม
อย่าลนอย่าลนมันกำลังขึ้นมาเรื่อยๆอย่าลนอย่าลน
ค่อยขึ้นมาแล้วทุกคน
เร็ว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 
มามามา
ไปไปจุ๊บแจ๊ฉันไปด้วย โอ
โอ้
้
วางวางวาง
ไม่เคยมีใครเข้ามาในนี้ตั้งนานแล้ว
อ้าว
เอา
สินะ
พุทธ
แล้วพี่กิตเดี๋ยวก็โดนงาบเข้าหรอก ตอบมาได้ โอเคทุกคนตามฉันมา
ไปเร็ว
เร็ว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 
ขึ้นมาขึ้นมา
ช่วยกันสามัคคีคือพลังสามัคคีคือพลัง
บันไดทีละคนนะทีละคน คนไหนตกไปก็รีคนอ่ะ
ทำอะไรฉันก็ได้เอา ไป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 
เอาไป
ว้ายฉันต่อฉันต่อฉัน
เฮ้ยเฮ้ยมันจะ
โอ้ยกระจกแตก
ต่อ
แตกแล้วมันแตกแล้วพี่กิตบันไดหาย
เร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาดิ
เอา
พี่กิตบันไดหนูหายอ่ะ
ขึ้นมา อ้าว
เอามาเก็บบันไดก่อนเร็วเร็วเอ้ยมันมาแล้วเร็วเร็วจุ๊บแจ๊ขึ้นไปขึ้นไป
เอาบันไดแป้งอยู่นี่ไงข้างๆนี่ไง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เร็วเร็ว
อร่อยเก็บบันไดทุกคนเลย
ขึ้นมาได้ทีละคน
มันจะมาแล้วฉันไม่อยากโดนไอคิวปริงนะมันกินน่ะ เอ้ยเอา บันไดใครบันไดใครช่วยด้วยช่วยด้วย
บันไดพี่แป้งขึ้นมาเลย
หนูขึ้นไม่ได้หนูขึ้นไม่ได้
เอาคุณ
คุณ
โอเคไปไปไป
ไปเลย
ถึงแล้วมันจะถึงแล้ว
พวกเราจะตายไหม ฉันตอบได้คำเดียวว่าตายแน่นอน
ไม่ตายหรอกเรายังไหว ละมั้ง
ถ้าเราไหวเราก็ต้องรีบไป โอ้ขอบคุณบันไดเพื่อนๆมากเฮ้ยเร็วเร็วหน่อยโอ้โหมันขึ้น
ต่อพี่กิตต่อพี่กิตต่อ
พี่เกดต้องรีบต้องรีบแล้วพี่กิต เอาแบบนั้นเหรอเอาโอเค
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยไปด้วย
เราเหลือบันไดอยู่กี่อันแล้วทุกคน
วางเลย
โอเคได้
ไปไป
เร็ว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 
ไป
อ้า
เฮ้ยอะไร Jubjang โอ้โหโดนงาบ
เอ้า แหละ โอ้
ทำไมเราโดนง่ามมาอยู่นี่อ่ะ
ทุกคน นี่มันอะไรเนี่ย พวกเราโดนย่อยออกมาแล้วและดูเหมือนว่าในท้องของมันจะมีโต๊ะหลักสีเรนโบว์
อันนี้ไม่น่าใช่ท้องนะอันนี้ไม่เหมือนห้องเลิมของเราหรือเปล่า
ไม่จริงนะ ไม่ใช่แล้วมั้งมีที่สำหรับเก็บของด้วยดูนั่นสิ
โอ้มันคืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าห้ามปลุกเหรอ
ห้ามปลุกมัน
You need to make sure not to wake up any of the bosses.
พวกตัวพวกนี้แต่ก่อนเขาก็เคยเป็นคนเหมือนกับพวกนายนั่นแหละ แต่ว่า
กล่องนี่
ศพของพวกเขาโดนยัดไว้ในกล่องแถมกระดูกยังทะลุออกมาจากกล่องนั่นอีกด้วย
โอ้โห
แหมลุงทำมาเป็นนิทานปรัมปรา อย่าคิดว่าพวกเราจะกลัวหรอกนะฉันไม่รู้หรอกนะว่าไอ้พวกนี้มันคืออะไรแต่ฉันน่ะไม่กลัวมันแม้แต่น้อยฮ่าฮ่า
ใช่ มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกมันก็คือกล่อง
เอา มันจะเข้าไปได้แล้วนี่
นายเห็นข้างหน้านั้นไหมมันมีปุ่มอะไรด้วยอ่ะ
กดเลยไหมนะ
แกมา
เดี๋ยวเราพวกเราก่อน
ค่อยๆดันค่อยๆดัน
เฮ้ย อ้ายอ้ายอ้ายโอ้ยเกือบตายเกือบ
อ้า
โห
ตาย
ทำไมเล่นกัน advance จังเลย
<laughs>
<laughs>
ฉันว่ามันเพลงมันคลอแปลกๆนะก่อนหน้านี้พี่กิจได้ไปจับอะไรมาหรือเปล่าทำไมอยู่ดีๆมีเสียงเพลงแปลกๆอ่ะ
อืมพี่แค่ดมมันเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่
แค่ดมหมอหรือว่าขนจมูกพี่กิจไปพันกับไอตัวหมุนเกลียวอ่ะ
ดมเลยเหรอ
ขนจมูกหรือเชือก
นี่มันปุ่มอะไรนี่
ขนจมูกหรือ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยเจ้า
ฉันโหลดเลยนะเอ้ย
มาเลย
ฉันได้ยินเสียงเหมือนมีเสียงกระดูกก๊อกแก๊ก
เฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังนี่อะไรอ่ะ
มันมีแผ่นไม้เลื่อนออกมา
เอาล่ะเพื่อให้พวกนายดูออกไปจากที่นี่ง่ายขึ้นฉันจะต่อแผ่นไม้ให้พวกนายนะ
อันนี้
อ๋อห้องนี้มันเปิด
ฮะ
มันมีห้องที่เปิดอยู่
ประตูนี้เปิดประตูนี้เปิด
โอ้
ตอนแรกนึกว่าฉากโถ่เอ้ยไหนเปล่าอ่ะ
ไอ้กล่องพวกนี้มันไม่ทำอะไรเราใช่ไหม
ฉันก็คิดเหมือนกันว่ากล่องพวกนี้มันจะไม่ขยับใช่ไหมเนี่ย
นั่นดิ
<laughs> พวกนายหลอนกันไปหมดแล้ว
ฉันเริ่มกลัวแล้วนะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
อุ้ยตกใจจริงเสียงดัง
นี่ไง
โอ้โหขนลุกเลย
มาก
เฮ้ย
มันแค่กล่องหล่น
โอ้โหพวกนายทำตัวเป็นตื่นเต้นไปได้ปะโ
ผมไม่
นายกรี๊ดดังกว่าคนอื่นเขาเลย
ถ ฉันกดปุ่มแล้ว
เฮ้ยห้องเปิดประตูห้องตรง
เออทางนี้
รู้สึกว่าจะมีห้องใหม่เปิดขึ้นมาแล้วนะเอ้ย
นี้เปิด
เฮ้ยนี่ปาร์ตี้
ฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆพวกนายได้ยินไหม
ได้ยิน
ห้องปาร์ตี้เปิดไง
เหมือนมีเสียงอะไรแก๊กๆจากตรงนั้นฉันกลัวไอ้กล่องนั้นมันเกิดขึ้นมาไปเถอะ
อ๋อห้องปาร์ตี้
ไปดิไปดิไปดิ
ไปเถอะ
มันไปนะ
เฮ้ยเนี่ยข้างนอกมันมีเสียงจริงๆเป็นเสียงมันกอกแกกกอกแกกกอกแกกเหมือนเป็นเสียงฝีเท้าน้อยๆอ่ะ
มีลูกโป่งด้วย
ฉันก็ได้ยินเหมือนกันแต่ห้องปาร์ตี้นี้มีลูกโป่งสีชมพูด้วยฉันเอากลับบ้านไปได้ไหมเนี่ยอุ๊ย
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฉันว่า มันไม่น่าจะใช่แค่แปลกแค่เสียงก๊อกแก๊กหรอกนะ มันมีลิฟต์อะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอ๋อลิฟต์
มันขึ้นมาด้วย
มันกำลังลง นี่ที่นี่คือลิฟต์
น่าจะเป็นทางลงสำหรับการไปโรงงานของเล่นอย่างแน่นอนอ่ะทุกคน
ลิฟต์กำลังขึ้นมารับเรา
โอ้โฮ
ว้าว
ลิฟต์กำลังลงค่ะ
ก็เจ๋งเลย พวกเราจะได้ไปเอาของเล่นแบบเต็ม steam ไป let's go
ยาฮู
วิฮี
ว้า
ยาฮู
เว้ย
โอ้โฮมืดเชียว
เอ้ย
อุ้ย
ถึงแล้วเหรอ
ลิฟต์กำลังลงค่ะ เอ๊ะ พวก นายเหมือนลิฟต์มันค้างแปลกๆอ่ะ
Seems we've reached our final destination.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
Not an exit?
พวกนายคิดว่าจะออกไปเอาของเล่นได้
พวกนายลองมองไปข้างล่างดิ
แป้งอยู่ข้างล่างแป้งตรงนี้
โดยที่ไม่เจออะไรอย่างนั้นเหรอ อะไรเหรอ
เห็นขาวๆไหม
เอ๊ะ
อุ๊ย
อะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ยปอนปอน
เฮ้ย
โอ้
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ผลของความโลภ ผลความโลภของพวกเรา
<chuckles>